ตอนนี้เราอยู่บนเวทีชกมวยไทยนะคะ ที่วัดสันตินิวาสค่ะ เวทีชกมวย นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่เวทีนะคะ เราอยู่ข้างเวทีกันเลยค่ะ คนเยอะมาก เราอยู่กันที่งานไทยวัดไทยนะคะ วัดไทยวัดสันตินิวาสที่ Sweden ค่ะ อันนี้พามาชมคร่าวๆก่อนเดี๋ยวให้ชม คู่ชกมวยนะคะ อนูนน้องลูกสาวน้อยอลิซายืนเกาะขอบสนามเลย ก็จะมีมุมแดงมุมน้ำเงิน เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศกัน หิวข้าวยัง
อยากเอาข้าวเหนียวแล้ว
อยากเอาข้าวเหนียวแล้ว อยู่ไหมลูก ไปแม่พาไปกินข้าวก่อนไหมไปกินข้าวก่อน
นี่แหละอยู่กับ
อยู่กับป๊าป๊าเดี๋ยวมาม่าไปหา
Seconds out.
ทำไมอะลูก
เป็นตีฟอมเดม
มาดูข้างบน ให้ดู ดูเข้ามาแล้วลูกเนี่ย มาแล้วเนี่ย ดูยกที่สองมาแล้วค่ะ ทุกคนค่ะชกที่สอง อะไรนะ จ๋าน้องเจดูก่อนดูก่อนมาม่าก่อนโอเคไหม ดูก่อนดูก่อนไปนั่งเก้าอี้ไหมล่ะนั่งเก้าอี้ไหม โอ้ ลูกสาวนั่งเก้าอี้เลยค่ะ นั่งดูมวย อ่ะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวโอเค โอ้ ฮะ มันร้อนโอเค เดี๋ยวเปิ้ลเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมนะคะอันนี้ให้ดู มองไม่เห็นอ่ะ มันเป็นยังไงลูก น้ำโอเคแม่พาไปซื้อน้ำไปไป นี่ โอเคโอเคอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะทุกคน เออไปไปอยู่ตรงไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ แม่จะดูมวยไม่ได้เลยเหรอ <laughs> โอเคโอเคไปไปโอเคแม่พาเดี๋ยวแม่พาน้องเซไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชม